CGNTV.
กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะกับรายการ Living Life ค่ะรายการที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านศึกษาพระวจนะพระเจ้าร่วมกันนะคะเป็นเหมือนการเฝ้าเดี่ยวประจำวันค่ะดิฉันสิรินมาศ ลีฬหเกรียงไกรนะคะเราจะมาศึกษาพระวจนะพระเจ้าในเช้านี้ผ่านพระธรรมผู้วินิจฉัยอย่างต่อเนื่องนะคะในบทที่ 9 ข้อที่ 46 ถึง 57 ค่ะ
ผู้วินิจฉัยบทที่ 9 ข้อ 46 ถึง 57
เมื่อพวกผู้นำทั้งสิ้นที่หอรบเมืองเชเคมได้ยินเช่นนั้น ก็หนีเข้าไปอยู่ในอุโมงค์ใต้ดินในวิหารของพระเอลเบริตมีคนไปเรียนอบิเมเลกว่าชาวเมืองทั้งสิ้นที่หอรบเมืองเชเคมมาชุมนุมกันอยู่อบิเมเลกก็ขึ้นไปบนภูเขาสันโมนทั้งตัวเขากับกองทัพทั้งสิ้นอบิเมเลกถือขวานตัดกิ่งไม้ใส่บ่าแบกมาเขาบอกคนที่อยู่ด้วยว่าเจ้าเห็นข้าทำอะไรจงรีบไปทำอย่างข้าเถิดคนทั้งปวงก็ตัดกิ่งไม้แบกตามอบิเมเลกไปสุมไว้ที่อุโมงค์ใต้ดิน แล้วก็จุดไฟเผาดังนั้นคนที่หอรบเมืองเชเคมก็ตายหมดทั้งชายและหญิงประมาณ 1,000 คนอบิเมเลกไปยังเมืองเทเบตตั้งค่ายประชิดเมืองเทเบตไว้และยึดเมืองนั้นได้แต่ในเมืองมีหอรบแข็งแกร่งแห่งหนึ่ง ชาวเมืองนั้นทั้งหมดทั้งชายและหญิงก็หนีเข้าไปที่นั่นปิดประตูขังตนเองเสียแล้วก็ขึ้นไปบนหลังคาหอรบอบิเมเลกยกมาถึงหอรบนี้ ก็เข้าโจมตีจนเข้ามาใกล้ประตูหอรบได้เพื่อจะเอาไฟเผา แต่หญิงคนหนึ่งเอาหินโม่แป้งชิ้นบนทุ่มศีรษะอบิเมเลกทำให้กะโหลกศีรษะของเขาแตกเขาจึงรีบร้องบอกคนหนุ่มที่ถืออาวุธของเขาว่าจงชักดาบออกแล้วฆ่าเราเสียเพื่อคนจะไม่พูดว่าผู้หญิงคนหนึ่งฆ่าเขาตายคนหนุ่มนั้นก็แทงเขาทะลุถึงแก่ความตายเมื่อคนอิสราเอลเห็นว่าอบิเมเลกสิ้นชีวิตแล้วต่างคนก็กลับไปยังที่ของตน ดังนี้แหละพระเจ้าทรงตอบสนองความชั่วที่อบิเมเลกได้ทำต่อบิดาของตนที่ได้ฆ่าพี่น้อง70คนของตนเสีย และพระเจ้าทรงตอบสนองกรรมชั่วทั้งสิ้นของชาวเชเคมบนศีรษะของพวกเขาเองและคำสาปแช่งของโยธามบุตรเยรุบาอันก็ตกอยู่กับเขาทั้งหลาย
โลกนี้นะคะถ้าไม่มีเรื่องของความยุติธรรม น่าจะอยู่ยากเลยค่ะมีบางคนนะคะไม่ได้ทำผิดแต่ต้องไปติดอยู่ในคุก ในขณะที่คนทำผิดอาจจะลอยนวลอยู่บางครั้งเรารู้สึกว่ามันไม่แฟร์มันไม่ยุติธรรมทำไมแต่ละคนถึงตัดสินใจทำบางอย่างที่ไม่ถูกต้องในความไม่ยุติธรรมนะคะบางทีก็มาจากเรื่องของผลประโยชน์ บางครั้งก็มาจากเรื่องของการรักษาอำนาจหน้าที่ไว้บางคนแสดงความไม่ยุติธรรมเพราะว่าลึกๆในใจมีความกลัวมีความรู้สึกไม่ปลอดภัย บางคนยอมที่จะเป็นคนที่ไม่ยุติธรรมเพราะว่าเขาอาจจะได้ข้อมูลไม่ครบอาจจะมีพยานเท็จทำให้เขาตัดสินใจพิพากษาบางอย่างผิดพลาดไป นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นในยุคปัจจุบัน หัวข้อวันนี้อยากจะหนุนใจพี่น้องนะคะว่าเรายังมีที่พึ่งได้ เรายังมีที่พึ่งที่จะสร้างความยุติธรรมในชีวิตของเราได้ นั่นก็คือพระเจ้าผู้ทรงยุติธรรม จากข้อพระคัมภีร์ผู้วินิจฉัยนะคะ ที่เราได้ศึกษาต่อเนื่องเนี่ย เราจะเห็นว่าอบิเมเลกเองเป็นผู้นำที่ได้มาซึ่งอำนาจที่ผิดจากตัวเขาเองที่สถาปนาตัวเอง และเขาก็ตอบสนองการกบฏอย่างเอาเป็นเอาตายอย่างจริงจังด้วยนะคะ ต่อกาอันที่ตอนที่แล้วที่ได้ก่อกบฏกับเขา แล้ววันนี้นะคะ คนแบบนี้คนแบบอบิเมเลกเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นต่อมาในชีวิตของเขา เขาจะสามารถดำเนินชีวิตท่ามกลางความอยุติธรรมได้อย่างมีความสุขไหม จะได้รับการอวยพรจากพระเจ้าไหม วันนี้นะคะจะมีคำตอบบางประการที่ให้เห็นว่าในความยุติธรรมของพระเจ้า พระเจ้าทรงทำอย่างไรบ้าง ในผู้วินิจฉัยบทที่ 9 ข้อ 46 ถึง 49 เนี่ยได้บอกว่ามีชาวบ้านประมาณ 1,000 คนนะคะ ก็ไปหลบซ่อนตัวจากการตามฆ่าของอบิเมเลกนะคะ ที่วัดที่มีชื่อว่าเป็นวัดของพระเอลเบริส พระเอลเบริสเนี่ยมีความหมายว่าเป็นพระแห่งคำมั่นสัญญา อาจจะมีคำมั่นสัญญาบางอย่างนะคะ ที่ได้ผูกพันไว้กับคนที่นมัสการกราบไหว้พระนี้นะคะ ชาวบ้านอาจจะมีความคิดว่าถ้าเขาเข้าไปหลบอยู่ในป้อมในวัดเนี้ย เขาก็จะน่าจะปลอดภัยจากอบิเมเลก น่าจะเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดในความคิดเขาในช่วงเวลานั้น พระน่าจะช่วยเขาได้ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือพวกเขาคิดผิด เขาคิดผิดนะคะ เพราะว่าอบิเมเลกเนี่ยไม่ได้สนใจว่าเขาอยู่ที่ไหน เขาแล้วก็คนที่สนับสนุนเขาก็ไปตัดกิ่งไม้มา ทุกคนแบกมาคนละอันเลยนะคะ แบกมาทำอะไรคะ เขาก็แบกกิ่งไม้มาเพื่อที่จะเอามาสุมๆๆๆแล้ว จุดไฟเผาที่วัดนั้นนะคะ จนเป็นเหตุให้ชาวบ้านประชาชน 1,000 คนต้องเสียชีวิตลง ข้อคิดที่เราเห็นก็คือว่าที่จริงแล้วไม่มีสถานที่ใดที่จะปลอดภัยเลย ไม่มีสถานที่ใดที่ปลอดภัยจริงนะคะ และไม่มีคนอธรรมคนใดที่จะยำเกรงพระต่างๆจริงๆ คนที่ไม่ชอบธรรมนะคะ เขาไม่ได้ยำเกรงพระใดๆทั้งสิ้น แม้แต่พระเจ้าที่รักเขา เขาก็ไม่ยำเกรง ตัวอย่างของอบิเมเลกนะคะ เขาไม่ได้สนใจว่าสถานที่นั้นเป็นอย่างไร แต่เขาสนใจในวัตถุประสงค์ในเป้าหมายของเขา ถ้าเขาต้องการจัดการกับประชาชนที่กบฏ เขาไม่สนใจวิธีการว่าถูกหรือผิด ฉะนั้นเราเองอาจจะต้องระมัดระวังนะคะว่า เราอยู่กับคนแบบไหน เราอยู่กับคนอธรรมโอกาสที่เราจะรับผลเสียผลร้ายก็มีสูงมาก และสิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาก็คือเขาก็ยังตามไปเพื่อจะจัดการกับประชาชนอีกกลุ่มหนึ่งด้วยนะคะอาบีเมเลกจัดการกับประชาชนที่ไปหลบซ่อนตัวอยู่ที่วัดของพระเอลเบริสแล้วหลังจากนั้นนะคะยังไม่พอยังไม่หยุดแค่นั้นนะคะอาบีเมเลกก็ไปอีกที่ที่หนึ่งเขาเรียกว่าหอรบที่เมืองเทเบตที่นี่นะคะก็มีประชาชนเนี่ยเข้าไปหลบซ่อนตัวในหอรบแห่งนี้เช่นเดียวกันเขาคิดว่าหอรบนี้จะเป็นที่กำบังคุ้มภัยเขา แต่อาบีเมเลกนะคะไม่ยอมแพ้นะคะติดตามมาแล้วตั้งใจเลยว่าเขาจะใช้วิธีเดิมก็คือการจุดไฟเผาที่หอรบแห่งนี้แหละประชาชนที่ไปหลบซ่อนตัวใช่ไหมเดี๋ยวโดนเขาเผาฆ่าทำลายทิ้งแน่นอนนั่นคือเป็นความคิดของอาบีเมเลกแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือความสำเร็จเดิมของอาบีเมเลกที่เคยเกิดขึ้นอาจจะเพิ่งเกิดขึ้นไม่นานตอนนี้เขาคิดว่าน่าจะสำเร็จเหมือนเดิมแต่ตอนนี้นะคะ เรื่องราวกลับตาลปัตร ความสำเร็จของเขาในอดีตจะไม่ใช่ความสำเร็จในปัจจุบัน มันจะไม่เกิดขึ้นแล้วนะคะเพราะว่าสิ่งที่มันมีเรื่องของการพลิกอย่างคาดไม่ถึงก็คือระหว่างที่เขาตั้งใจจะไปเอาไฟจุดเผาที่หอรบแห่งนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออยู่ๆมีผู้หญิงคนหนึ่งพระคัมภีร์ไม่ได้บันทึกชื่อของเธอนะคะแต่บันทึกการกระทำของเธอว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็ไปเอาหินโม่นะคะชิ้นบน หยิบง่ายสุดนะคะแล้วก็ทุ่มลงมา ใส่ที่ศีรษะของอาบีเมเลกและเธอทุ่มแม่นด้วยนะคะเธอทุ่มมาปุ๊บ ครั้งเดียวโดนเลยนะคะทำให้ศีรษะของเขาเนี่ยแตกน่าจะบาดเจ็บสาหัสมากจนเขาต้องพูดเลยว่าอาบิเมเลกก็เรียบที่จะร้องบอกผู้ชายคนหนึ่งนะคะที่อยู่ใกล้ๆบอกว่าให้เอาดาบมาฟันเขาเสียเพื่อว่าอะไรคะเพื่อคนจะไม่ได้กล่าวว่าผู้หญิงคนหนึ่งฆ่าเขาตาย ทำไมอาบิเมเลกถึงต้องให้คนผู้ชายมาฆ่าเขาเพราะว่าในยุคพระคัมภีร์เดิมนะคะในยุคโลกโบราณเนี่ยเขาจะกดสถานะของผู้หญิงให้ต่ำกว่าผู้ชายผู้หญิงจะถูกกดสถานะผู้หญิงเป็นเหมือนเพศที่อ่อนแอนะคะถ้าผู้ชายที่เป็นกษัตริย์เป็นนักรบเป็นผู้นำอย่างอบิเมเลกเนี่ยต้องมาตายเพียงเพราะผู้หญิงที่อ่อนแอกว่าเนี่ยมันไม่ได้เลยนะคะมันเสียหน้ามันเสียชื่อเสียศักดิ์ศรีนะคะเขายอมไม่ได้เขาก็เลยให้ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเอาดาบฟันเขาให้ตาย นั่นคือเหตุการณ์พลิกผันที่เกิดขึ้นนะคะ ชีวิตของคนเราบางครั้งเราไม่รู้หรอกว่าจะมีเหตุการณ์อะไรพลิกกลับ ไม่เป็นดังที่คาดและมันควบคุมไม่ได้ อาบีเมเลกก็ต้องพบกับเหตุการณ์นี้นะคะเขาอาจจะเคยคิดว่าความสำเร็จที่เขาจัดการกับคนกลุ่มหนึ่งเขาจะใช้วิธีเดิมแต่มันก็ไม่เป็นจริงไม่เพียงเท่านั้นสิ่งที่ไม่คาดฝันก็คือ ชีวิตวันหนึ่งเขาต้องมาเสียชีวิตผ่านผู้หญิงนะคะที่เขามองว่าเป็นเพศที่อ่อนแอด้อยกว่าเขา แล้ววันนี้นะชีวิตของเราเองบางครั้งเราอาจจะเห็นถึงปัญหามากมายที่เกิดขึ้นในชีวิตในความอยุติธรรมต่างๆเราเคยรู้สึกเศร้าบางทีพี่น้องคุณผู้ชมดูข่าวในแต่ละวันมีแต่ปัญหาการลบราฆ่าฟันมีการแข่งแย่งมีการด่าว่ามีความแง่ร้ายเกิดขึ้นเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะแต่สิ่งที่อยากให้พระคำพระเจ้าหนุนใจว่าพระเจ้ายังควบคุมทุกเรื่องอยู่ พระเจ้ายังเป็นพระเจ้าแห่งความยุติธรรมในชีวิตของเราเสมอ เราอาจจะหาความยุติธรรมกับมนุษย์ไม่ได้และมนุษย์ก็ตอบแทนการร้ายด้วยการร้ายกันประจำเลยใช่ไหมคะเมื่อคนด่ามา อีกคนนึงก็ด่ากลับเมื่อคนขับรถปาดหน้าอีกคนนึงก็อยากจะปาดกลับเอาคืนเราอยู่แต่ความอารมณ์ขุ่นมัวการไม่ยอมกันและเราก็เอาเปรียบกันด้วยหลายคนถูกโกงถูกเอารัดเอาเปรียบถูกคนทำในสิ่งที่ไม่สมควรวันนี้นะคะถ้าพี่น้องเหนื่อยถ้าพี่น้องท้อถ้าพี่น้องรู้สึกว่าโลกนี้อยู่ยากจังเลยสังคมทำไมอยู่ยากจัง ทำไมไม่มีความยุติธรรมเลยอยากให้กลับมาหาพระเจ้านะคะกลับมาบอกพระองค์ว่ามีเรื่องใดที่พี่น้องไม่ได้รับความยุติธรรม พระเจ้าเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังนะคะวันนั้นคน70คนที่ตายผ่านอาบิเมเลกพี่น้องในพ่อเดียวกันบิดาเดียวกันต้องเสียชีวิตเขาไม่สามารถเรียกร้องความยุติธรรมให้ตัวเองได้เลย แต่พระเจ้าฟังเสียงของเขาเสมอแม้คนที่ตายไปแล้วนะคะฉะนั้นหนุนใจพี่น้องจริงๆว่าพระเจ้าเห็นทุกเหตุการณ์พระเจ้าได้ยินทุกเสียงร้องให้เรายังยึดมั่นในความเชื่อต่อพระเจ้าและในระบบยุติธรรมของพระองค์นะคะเราร่วมใจกันอธิษฐานนะคะ ข้าแต่พระเจ้าขอบพระคุณพระองค์ที่พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าแห่งความยุติธรรมลูกขอบคุณพระเจ้าจริงๆที่บางคนไม่สามารถเรียกร้องความยุติธรรมให้ตัวเขาเองได้เพราะว่าเขาอาจจะเสียชีวิตไปแล้วเพราะว่าเขาอาจจะไม่มีโอกาสไม่มีทรัพย์ไม่มีช่องทางในการเรียกร้องความยุติธรรมใดๆแต่พระเจ้ายังเป็นความยุติธรรมให้กับเขาขอพระองค์ทรงโปรดช่วยให้เราทุกคนได้เชื่อมั่นในระบบความยุติธรรมของพระเจ้าและตัวเราเองจะเป็นคนที่มีจิตใจที่ยุติธรรมด้วยยึดมั่นในสิ่งที่ถูกต้องเสมอสรรเสริญและขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน ถ้าคุณผู้ชมรู้สึกว่ารายการของ cgntv เป็นประโยชน์เป็นพระพรขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะทางช่องทาง YouTube และช่องทาง Facebook ของ CGNTV ค่ะและสามารถคอมเมนต์หนุนน้ำใจด้านล่างด้วยนะคะขอบคุณค่ะขอพระเจ้าอวยพระพร